สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight Variety รายการที่จะพาคุณผู้ชม มารู้จักกับทุกแง่มุมธุรกิจกับองค์กรคุณภาพกันเช่นเคยนะคะ พบกันเวลาเดิม 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งทาง Nation Channel ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเบ้นพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงแนวคิดเพื่อสุขภาพที่ใช้น้ำซึ่งเป็นสสารที่สำคัญที่สุดในร่างกายของมนุษย์เป็นตัวกลางค่ะ ส่วนแนวคิดที่ว่านี้จะเป็นที่มาของธุรกิจอะไร ไปชมตัวอย่างจากไฮไลท์รายการกันเลยค่ะ รายการของเราในวันนี้พบกับธุรกิจการทำน้ำดื่ม oxygen เพื่อสุขภาพ ที่ถือเป็นธุรกิจแนวใหม่ ที่ใช้เป็นสนามประลองพลังสมองของผู้ประกอบการ นักวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงนักการตลาดที่ต้องคิดและค้นสินค้าใหม่ๆ ที่ฉีกรูปแบบและสูตรเดิมๆ สร้างความแปลกและแตกต่าง เพื่อเพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค พูดคุยกับคุณกรดิตมานฮอตรา กรรมการผู้จัดการบริษัทสัมพักจำกัด ในเรื่องราวของธุรกิจนี้ในช่วง Cover Story ค่ะ จากนั้นมาจับตากระแสแบบพลุพุ่งแรงกับเทรนด์น้ำดื่ม oxygen เพื่อสุขภาพในช่วง Close Up ค่ะ ปิดท้ายกับความน่าสนใจของน้ำดื่ม oxygen ที่ผลิตจากเครื่อง Wellxy กับ oxygen ที่เพิ่มขึ้นจากน้ำดื่มธรรมดาถึง 10 เท่า คุณผู้ชมติดตามได้ในช่วง Go Around ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ พบกันหลังโฆษณาค่ะ
เปลี่ยนงาน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนอนาคต Job by Nation Group เครือข่ายงานแรกของคุณ
บริษัทสัมพักจำกัดเริ่มก่อตั้งในปี 2531 ดำเนินธุรกิจนำเข้า ส่งออก และเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพหลากหลายประเภท พร้อมด้วยรางวัลการันตีคุณภาพ อาทิ ได้รับการแต่งตั้งจากเคน RO System ประเทศอินเดีย ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องกรองน้ำมาตรฐานสูง ยี่ห้อเคน แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ได้รับการแต่งตั้งจากโคซัน สาธารณรัฐเกาหลีใต้ ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องทำน้ำ oxygen ยี่ห้อ Wellxy แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย รวมทั้งรางวัลเครื่องกรองน้ำดีเด่นจาก The Water Digest และ UNESCO ถึง 2 ปีซ้อน ซึ่งถือเป็นอีกก้าวความสำเร็จของสินค้าเทคโนโลยีสำหรับอนาคตที่จะช่วยให้ชีวิตของเราเกิดความสมดุลมากขึ้นนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะเบนก็นั่งพูดคุยอยู่ข้างๆกับคุณกรดิตผู้ซึ่งก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสัมพักจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับแนวคิดในการก่อตั้งสัมภาคืออะไรคะ
บริษัทสัมพักเนี่ยเดิมทีผมต้องแนะนำว่าเราก่อตั้งมา 20 กว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยทำสินค้าส่งให้กับตามห้างหนักไปทางพวกสินค้าโปรโมชั่น
ค่ะ
แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยเราได้พยายามจับสินค้าที่มันดูทันสมัยขึ้นแล้วก็มองโอกาสในการขายที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ นี่คือแนวคิดในการก่อตั้งกว่า
ครับผม
20 ปีก็ยาวนานทีเดียว
ครับผม
ค่ะ แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาลงเอยที่ในการทำธุรกิจด้านนี้คะ
ได้ครับก็คืออย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่าทางเราเนี่ยขายสินค้าให้กับตามห้างอยู่แล้วแต่พอมาตอนหลังเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีของเราที่ว่าเราได้รู้จักกับบริษัท2บริษัทนะครับบริษัทแรกเลยก็คือบริษัท
ค่ะ
Kent RO System
อืมค่ะ
ประเทศอินเดียนะครับซึ่งเป็นตัวแทนเป็นผู้ผลิตในการจำหน่ายเครื่องกรองน้ำเคนแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทโกซันของประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมใหม่ๆมากนอกเหนือจากเครื่องกรองน้ำทั่วๆไปเนี่ยเขาได้ทำสินค้าใหม่ๆที่เน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลักออกมาจำหน่ายครับ
ค่ะ ทำไมถึงจับกระแสตลาดได้ว่าณตอนนี้ผู้บริโภคต้องการเครื่องใช้หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับสุขภาพด้านนี้คะ
ถ้าจะมองความเป็นจริงแล้วเนี่ยในสภาพปัจจุบันเนี่ยมลภาวะเอ่ยสภาพของน้ำที่ไม่สะอาดหรืออาหารที่ไม่เหมาะกับสุขภาพร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเห็นว่าเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเยอะมากสินค้าที่เป็นสุขภาพเนี่ยในตลาดเนี่ยมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ดีหรือเป็นสินค้าที่ไม่ดีก็ตามเนี่ยออกมาจำหน่ายกับผู้ชมเยอะมากโดยเอาสุขภาพเป็นตัวนำเราเองพยายามคัดกรองแล้วว่าถ้าเกิดเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยเราจะต้องเจาะตลาดให้ถูกว่าอะไรที่มันดูดีแล้วไม่ดูดี
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ดูดีเราก็พยายามมองว่าจะต้องพยายามเน้นให้กับผู้ใช้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้กำลังทานยาหรือว่ากำลังทานอะไรอาหารเสริมบางอย่าง
อืม คือหมายความว่ากำลังจะเอาสิ่งที่เราจะบอกต่อว่าดีเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับโดยไม่มีผลต่อจิตใจนะฮะโดยไม่ใช่ว่าเป็นการทานยาหรือเป็นการทานอาหารเราเลยมองว่าสินค้าที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหลักแล้วเป็นสิ่งที่เราเนี่ยดื่มกันอยู่แล้วทุกวันนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของลูกค้าเองนะคะ จากคนที่อาจจะไม่รู้จักสินค้าของเราเลย แล้วพอได้รู้จักแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องยอมรับเลยว่าจะมีลูกค้าอยู่2ประเภทประเภทหนึ่งคือรู้จักเครื่องทำน้ำ
ค่ะ
oxygen อยู่แล้วโดยที่ว่าไม่ทราบว่ามีเครื่องในลักษณะนี้อยู่ในตลาด
อืม ค่ะ
แต่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยไม่ทราบเลยเราก็พยายามคล้ายๆกับกึ่งเลคเชอร์ให้ความรู้ว่าน้ำ
ค่ะ
oxygen คืออะไรดียังไงดีต่อสุขภาพยังไงหนักไปทางเหมือนกับการอธิบายให้ความรู้อะครับว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วสามารถที่จะช่วยคุณได้ยังไงบ้าง
มองว่าอะไรคือจุดแข็งของสัมภาคะ
จุดแข็งของเราเลยนะครับเรามองตรงๆว่าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในรูปของการ
ค่ะ
support เพราะว่าเราได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนในประเทศไทยทั้งสองบริษัทไม่ว่าจะเป็นบริษัทเครื่องกรองน้ำเค้นหรือว่าจะเป็นบริษัทโกซันซึ่งทำน้ำ oxygen
ค่ะ
เขาสนับสนุนเราเต็มที่ทั้งในเรื่องการขายและในเรื่องการบริการหลังการขายเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อสินค้าเราไปสามารถที่จะอุ่นใจได้ครับว่าเราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะดูแลเขาได้ดีอะครับในระดับที่เขาต้องพอใจอะครับ
ถ้างั้นคงต้องถามเจาะลึกไปถึงในส่วนของมาตรฐานตรงนี้เราจะมั่นใจได้ยังไงคะ
ครับ โอ้ทั้งสองประเทศเลยครับถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำเคนเนี่ยเขาได้รับมาตรฐานได้รับรางวัลนะฮะ2 ปีซ้อนเลยจากนิตยสาร Water Digest จัดร่วมกับยูเนสโก
ค่ะ
ในเครื่องกรองน้ำ RO บวก UV ของเขาว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่มีประสิทธิภาพในการกรอง ส่วนสำหรับเรื่องเคนนี่เรื่องโทษทีฮะเรื่อง Wellxy ที่ทำเครื่องกรองน้ำ oxygen เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ได้รับมาตรฐานเยอะมากมีการส่งไปทดสอบปริมาณ oxygen ที่อเมริกา มีการจดใน FDA
ค่ะ
มีการทดสอบหลาย ๆ อย่างว่าเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานแล้วผลิตโดยโรงงานที่มีมาตรฐานระดับโลกเลยครับ
อืม ค่ะนี่ก็คือทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้
ครับผม
นะคะว่าเราเลือกของดีที่สุดมาให้คุณได้เลือกแล้วนะคะ
แน่นอนครับผม
คุณผู้ชมคะเราจะหยุดการพูดคุยตรงนี้ไว้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยถึงข้อดีแล้วก็ประโยชน์ของเครื่องทำน้ำ oxygen กันต่อค่ะ
นานาทัศนะเกี่ยวกับโอกาส